ถ้าสุกแล้วเขาจะลอยๆขึ้นมาเองนะคะ อืม น่ากิน สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พบกับกวางเจาเข้าครัว วันนี้ขอเสนอเมนู ขนมม่อฉีค่ะ หน้าตาแบบนี้เลยนะคะ อยากรู้วิธีทำเป็นยังไง ไปดูกันเลย มาเริ่มเตรียมในส่วนของแป้งข้าวเหนียวค่ะ เดี๋ยวกวางจะเตรียมเป็นสองส่วนนะคะ และถั่วลิสงคั่วบด งาขาวค่ะ งาดำ น้ำตาลทรายแดง น้ำสะอาด และน้ำตาลทรายค่ะ โดยกวางจะเอาน้ำตาลทรายแดงเทใส่หม้อต้มค่ะ ตามด้วยน้ำสะอาด คนแค่พอน้ำตาลละลายนะคะ และจะหยุดคนเลย พอน้ำตาลละลายหมดแล้วนะคะ กวางจะปล่อยให้เดือดอีกสิบนาทีค่ะ ครบเวลาปิดไฟแล้วพักไว้ให้เย็นเลยค่ะ จากนั้นนะคะ กวางจะเอางาดำเทใส่กระชอนค่ะ ตามด้วยงาขาว และกวางจะเทน้ำผ่านงานะคะ แล้วกวางจะจุ่มๆแกว่งๆน้ำอีกหน่อยค่ะ แล้วเอาขึ้นสะเด็ดน้ำพักไว้นะคะ แล้วกวางจะตั้งกระทะไฟอ่อน เอางาเทใส่ลงไปค่ะ คั่วไฟอ่อนไปเรื่อยๆให้สุกเลยนะคะ ดูว่างาขาวเหลืองสุกแล้วก็ใช้ได้เลยค่ะ ปิดไฟเอาลงจากเตาเลยค่ะ แล้วกวางจะตั้งกระทะต่อเอาแป้งข้าวเหนียวเทใส่เลยค่ะ กวางจะคั่วแป้งให้สุกหอมเลยนะคะ สังเกตจากเนื้อแป้งร่วนซุยก็ใช้ได้เลยค่ะ และจะเอาแป้งข้าวเหนียวอีกส่วนเทใส่อ่างผสมค่ะ ค่อยๆใส่น้ำลงไปสลับกับนวดแป้งนะคะ นวดจนแป้งเนื้อเนียนจับก้อนเลยค่ะ ของกวางจะได้เนื้อแบบนี้ค่ะ แป้งจับก้อนปั้นได้ก็ใช้ได้เลยนะคะ ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นกวางจะเอาแป้งที่คั่วเทใส่ถาดเตรียมไว้ค่ะ เกลี่ยๆให้ทั่วถาดเลยนะคะ และเอาแป้งที่นวดมาปั้นเป็นก้อนๆไว้ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ระหว่างนี้กวางจะตั้งน้ำใส่ใบเตยต้มให้เดือดเลยนะคะ พอมีกลิ่นหอมๆของใบเตย กวางจะเอาใบเตยออกทิ้งค่ะ แล้วเอาแป้งที่ปั้นไว้มาแผ่ให้เป็นแผ่นบาง แบบนี้เอาลงต้มเลยค่ะ ทำต่อเลยนะคะ พอแป้งสุกเขาจะลอยๆขึ้นมาค่ะ พอลอยขึ้นมาแล้วกวางจะปล่อยทิ้งไว้อีก สองถึงสาม นาทีนะคะ และช้อนขึ้นได้เลยค่ะ เอาใส่ในถาดแป้งที่เราคั่วไว้ค่ะ ค่อยๆไล่ตักขึ้นให้หมดเลยนะคะ และพักไว้แบบนี้ก่อนนะคะ ระหว่างนี้มาทำตัวไส้กันค่ะ โดยเอาถั่วลิสงคั่วบดใส่ชาม ตามด้วยงาขาวงาดำที่คั่วไว้ค่ะ คลุกผสมให้เข้ากันนะคะ และใส่น้ำตาลทรายค่ะ คลุกผสมให้เข้ากันเลย จากนั้นจะใส่เป็นน้ำเชื่อมที่เราทำไว้ค่ะ กวางขอเปลี่ยนชามผสมให้ใหญ่ขึ้นนิดนึงนะคะ คลุกผสมให้เข้ากันเลยค่ะ พอเข้ากันดีแล้วก็ใช้ได้เลยค่ะ มาเริ่มห่อขนมกันค่ะ ตักไส้มาวาง ล้างมือให้สะอาด และชุบแป้งกันติดขนมนะคะ ค่อยๆจับขอบชนกัน จับแต่งให้เป็นก้อนกลมๆนะคะ เอาคลุกแป้งจะได้ประมาณนี้ค่ะ และทำต่อเลยค่ะ เอาไส้มาวาง จับห่อเลยค่ะ ค่อยๆจับไล่ๆไปนะคะ ได้แบบนี้เลยค่ะ พร้อมจัดเสิร์ฟได้เลยนะคะ เดี๋ยวกวางผ่าให้ดูนะคะ อืม น่ากิน เดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะคะ ขนมม่อฉีที่กวางทำในวันนี้นะคะ ตัวแป้งเขาก็จะเหนียวนุ่ม ส่วนตัวไส้ก็จะหวานกรุบกรับมากเลยค่ะ ยังไงก็อย่าลืมลองไปทำกันดูนะคะ รับรองค่ะว่าอร่อยแน่นอน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กวางด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย